สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือ การเรียนรู้ความหมายของคำพื้นฐานและการแสดงท่าทาง เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ความหมายของคำกันก่อนดีกว่า เอ๊ะ แต่ก่อนจะเรียนรู้ความหมายของคำคุณครูมีภาพมาให้เด็กได้ดูด้วยค่ะ เด็กๆลองไปดูภาพและลองทายกันมาสิว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ความหมายของคำว่าอะไร เราไปชมภาพกันเลยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ชมภาพแล้วเด็กๆ พอจะเดาได้ไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนความหมายของคำว่าอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนความหมายของคำว่าวิ่งนั่นเองอ่าการวิ่งหมายถึงการเคลื่อนที่ของมนุษย์ และสัตว์โดยการใช้เท้าในการเคลื่อนที่อย่างฉับไว เป็นการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในขณะที่เท้าอยู่เหนือพื้นดิน แต่จะแตกต่างจากการเดินนะคะ การเดินใช้เท้าข้างหนึ่งสัมผัสพื้นอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะค่ะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างการวิ่งให้เด็กได้ดูทั้งหมดสามตัวอย่างค่ะ หนึ่ง การวิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง สอง การวิ่งซิกแซก สาม การวิ่งระยะสั้นระยะไกล การวิ่งนี้จะแตกต่างกันตรงที่ระยะทางในการวิ่งนะคะ อ่าเด็กๆคะประโยชน์ของการวิ่ง การวิ่งเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเด็กนั้นแข็งแรงและมีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ อ่าเด็กๆคะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของการวิ่งไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปลองปฏิบัติตาม เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีใบหน้าที่สดใสนะคะ แล้วอย่าลืมส่งรูปถ่ายหรือเป็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ